กษัตริย์ผู้ไม่หวั่นไหว อำมาตย์คิดกบฏคนหนึ่งแนะนำให้พระเจ้าโกศล นำกำลังทหารบุกไปยึดนครพาราณสีแคว้นกาสี แล้วจับพระเจ้าพรหมทัตพระมหากษัตริย์ขังคุกไว้ พระองค์ทรงยินยอมและไม่คร่ำครวญที่ทรงสูญเสียราชสมบัติและพระนครไป แต่กลับใช้เวลาที่อยู่ในคุกนั่งสมาธิ จนกระทั่งได้ฌานเหาะขึ้นกลางอากาศได้ พระเจ้าโกศลเห็นแล้วเกิดร้อนพระทัยอยู่ไม่ได้ จึงเสด็จเข้าไปใกล้ๆกราบทูลว่า พระองค์ทรงถูกยึดราชสมบัติทั้งหมด จะไม่เหลืออะไรไฉนจึงนั่งสมาธิบำเพ็ญฌานไม่เดือดร้อนเศร้าโศกอะไรเลย พระเจ้าพรหมทัตตรัสตอบว่าทรัพย์ ละทิ้งคนไปก่อนก็มี คนละทิ้งทรัพย์ไปก่อนก็มี ทุกอย่างไม่มีความแน่นอนฉะนั้นหม่อมฉันจึงไม่เศร้าโศกตอนมีทุกข์ ดวงจันทร์ขึ้นแล้วก็ดับพระอาทิตย์ส่องสว่าง ทำให้เล่าร้อนแล้วก็ลับฟ้าไป ทรัพย์ทั้งหลายเกิดขึ้นได้และก็หมดได้ฉันใดก็ฉันนั้น หม่อมฉันเอาชนะโลกธรรมทั้งหลายได้หมดแล้ว จึงไม่รู้สึกเศร้าโศกเสียใจในยามทุกข์ ท่านเป็นกษัตริย์พึงใคร่ครวญให้ดีก่อน จึงค่อยลงมือทำถ้ายังไม่ใคร่ครวญก็ไม่ควรกระทำเกียรติยศศักดิ์ศรีย่อมเจริญแก่พระราชาผู้ใคร่ครวญดีแล้วจึงทำนะอนิทานเรื่องนี้สอนว่าผู้ประพฤติอยู่ในธรรมในยามทุกข์ ไม่เศร้าโศกคร่ำครวญก่อนจะทำอะไรให้ใคร่ครวญเสียก่อน ใคร่ครวญแล้วจึงทำดีกว่า